เอาได้แล้วผักขะแยง
สบายป่าลุง แม่มาสบายดีป่าลุง
มา มา มา
ไปไป ลุกนะแม่
เพิ่นน่ะสบาย
สบายดีจ้าพี่น้อง
ไปป่าลุง
เอาแยงลง
ไปป่าลุง ไปป่า
เอา
สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนจ้า เรากำลังมาเลาะ โอ้ย โอ้ย งัว งัว ลูกงัว ตื่นแยง อ่ะ อย่าไปใกล้เลยนะ หลุดมาเลยเสือกนะ งัวตื่นคน ตื่นคนหรือตื่นหมา <laughs> ตื่นหมา อย่าบ่ลุก น้องเอ้ย นี่คือท่งนา แต่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วไปเรียบร้อย แต่ข้าวนากะสุก มื้ออื่นก็สิได้ออกมาเกี่ยวข้าวอีกพี่น้องเอ้ย
เอา
มีหญ้าบ่ลูก มีน้ำบ่ นี่แหละพี่น้อง ข้าวนานางที่เหลือก็สิเหลือส่ำนี่แหละ คันแล้วนี่ก็คือแล้ว อันนี้เป็นข้าวนาหว่านเด้อจ้า มาก็ให้หมู่อุ้ม เกิบก็บ่ใส่ เสื้อก็ใหญ่กว่าคน พี่น้อง นี่ข้าวที่เหลือ มื้ออื่นเฮาก็สิมาเกี่ยวแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เฮ็ดเกี่ยวให้มันแล้ว มันทั่ว มันถึง จะได้สบายใจพี่น้องเอ้ย จะได้ปลูกแล้วข้าวก็จะได้ไปปลูกผักปลูกหญ้าให้แล้ว ส่วนปีศาจก็สึกออกมาแล้วพี่น้อง เพราะว่าบวชแค่ 7 มื้อ บ่ได้บวชดนพี่น้องจ๋า บวชแค่ 7 มื้อเองจ้า แพงคักพี่น้อง <laughs> พี่นุ้ยก็ใหญ่ไวไว ไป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  น้องจ้า นี่คือข้าวที่เหลือเด้อจ้า จะใส่มีปลาแล้วล่ะ
พูดดิ น้ำมันบ่มีน้ำ มันไม่มีขี้ตม
เออ
มันมีอะไรนี่
กล้าเห็นปลาบ่
แต่กินว่าปลามึงให้น้ำ ตะกี้เอา
ข้าวเป็นข้าวนาหว่านเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มื้ออื่นก็พากันมาเกี่ยวแล้ว งามอยู่จ้าพี่น้อง นี่แหละ เฮาก็หว่านไว้ส่ำนี่แหละ ทั้งเบิด 4 ไฮ่ น้ำยังเป่งบ่ตก ใส่ลุยน้ำเกี่ยว
เต้ ความมาโลดเต้
เออ
น้ำ ลงหดน้ำ
เฮากำลังสิลงห้วยพี่น้อง
ลงหดน้ำ อันนั้นพุ่นน่ะ ลงหดดิน ก็ไปเหยียบเขานี่
บ่
โหลนแดงนี่นะ
ก่อสีหยังล่ะ
สีแดง
สีแดง
กูบ่เคยกินเห็ดก่อนะ
ไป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  ย่างย่างย่าง
มันมาที่ละมั่ว เออ ไป เออ
ไปข่าวว่าเห็ดปวกออกอีกแล้ว
นั่นน่ะ สองดอกนั่นน่ะ
เก็บไปละ
นี่นะ เอ้ย จนเน่า
เห็ดก่อบ่
เห็ดก่อ เห็ดก่อนะ
โอ้ย จนเน่า
เอาสิเบิด
โอ้ มันบานแล้ว
โอ้ นี่นะ นี่ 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 นี่
มันบ่มีคนหา
นี่นะ นี่นะ
เก็บเอา เก็บเอา เจ้าพ่อแกงบ่จักคันหาเบิ่ง
เน่าหลายพี่นะ นั่นล่ะ
พี่น้องเอ้ย กำลังสิลงไป ใส่เด็กกับพากันเบิ่งเห็ดก่อ แต่เสียดายมันเน่าเนาะ มันมีคนหาบ่ เขาบ่ฮู้ว่ามันออก เดินเห็ดก่อ ได้ข่าวว่าเห็ดปวกก็ออกพี่น้อง
กกสีดอกสีเหลืองจังงามห่ามึง
ใส่กกสีดินนะ ขุดเอาได้ไหม
ขุดมันไปเฮ็ดหยัง เขาบ่ได้ซื้อแล้ว
โอ้แม่ แม่ย่า เอามาแม่ เอาสิถือนะ
เออ เขาสิถือ
มาสิถือ แม่ ว้าย โอ้ย
แม่นบ่กกสีดินนะ บ่ละ แม่นบ่กกสีดินนะ
แม่นบ่ฮะตาฮะ อ้าว จักมา ขุดไปเลยที่
ไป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 
เบิ่งแน่ แม่นบ่กกสีดิน เบิ่งแน่ แม่นบ่ ฮะ มัน เอาไว้เอาหญ้าไปปลูก ไว้เอาหญ้าไปปลูก
อ่ะ ลุกลุกลุก ย่างย่างย่าง บ่ต้องขุดดอก ไปฮอดห้วย เพิ่นจะขุด
เสียสีเสียหญ้าแล้วก็ไปเฮ็ดหนองอยู่หม่องนี้เลย
มาเฮ็ดไกลแท้
หนองเฮือ ปล่อยแผลให้มันไหลแดงจ๊อกจ๊อกจ๊อกอยู่ในน้ำ
เฮาก็สิมาใส่แยงในบ่อนที่น้ำมันไหลนิดหน่อยพี่น้อง ต้องเอาดินถมมัน ตกก็บ่ได้เอามา ก้อนหินทับก่อน
อย่าลงน้ำนะ
น้ำมันก็เริ่มขังแล้วพี่น้อง เมื่อน้ำมันเริ่มเบิดแล้วก็สิเหลือแต่เป็นวัง เป็นวัง เป็นวัง อันนี้ก็เป็นซ่งนาเฮาเองเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นาสองท่งก็มีห้วยเป็นสองท่ง แต่สมัยแต่ก่อนแต่แม่ยังอยู่พ่อยังอยู่นั่น ตอนยังน้อยมาเฮ็ดต้ออยู่นี่ โอ้ยพี่น้องมายามม่วนคือหยังนี่ เฮ็ดต้อแบบว่า กันห้วยเลยนะ ใส่เป็นสอนสานนะ ใส่ผ้ากระตาดสานนะพี่น้อง มายามแต่ละมื้อนะม่วนม่วน ให้น้ำห้วยมากแห่งยามม่วน เด็กน้อยก็เล่นน้ำตวบๆ พี่น้อง อากาศก็ดีดี อากาศเย็น
กูหาแน่เบิ่งปลาเห็ดได้ดิ
แม่นบ่ แม่นหนาวบ่
อารมณ์ อารมณ์ไปผักนะ ไม่ยากเดี๋ยวตาเอ้ยไม่ยากดาวเด้อ กูแหงไหล
ใส่เอาปลาซิว ใส่เอากุ้งพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วก็ได้กุ้งแบบว่า เอาไปปล่อยลงหนอง เอากุ้งในนี่แหละไปปล่อยลงหนองพี่น้อง จะว่าหนองมันจะมีกุ้ง ลูกชายก็เปื่อยอาบน้ำ เปลี่ยนลูกไปอาบน้ำก่อนไหมไป
อีห่าด้วยนี่ขวบลูก อีห่าด้วยนี่ขวบวายกูอยากมัน
เอาขึ้นสูงไปได้ก็ได้ดอกมั้ง
เดี๋ยวที่ขี้ดิน
ปอปีศาจก็ไปใส่เบ็ดอยู่คลอง มาลุ้นนำกันละสิได้ปลาบ่พี่น้องเอ้ย เหยื่อคือว่าบ่มี เหยื่อปลาเข็งมีเหลืออยู่บ่ เหลือหลายอยู่ ยายบอกให้ไปเอาตอนนั้นก็เจ้าก็เขาเข็ดปลาแดกเบิดแล้วมั้ง ไปลุ้นนำกันว่ามื้ออื่นสิได้ปลาบ่พี่น้องครับ ไปใส่เบ็ดกบนะพี่น้อง <laughs> ใส่เบ็ดปลา เพราะว่าน้ำของกะบกแฮงคัก บกจนได้ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วพี่น้อง มันลงแบบว่า ลงแฮงคักหั้นนะ ก็เลยเพิ่นไปใส่เบิ่ง พังเบิ่งตอนเช้าไปยามสิได้แต่เช้า เฮาก็สิมาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวให้มันแล้วมันทั่ว เหลือแต่ข้าวหว่านแหละ ก็หลายเติบอยู่ แล้วนี่ก็คือแล้วเลย แล้วก็ที่เหลือก็พักผ่อนประมาณเดือน 2 เดือนก็จะได้กลนมันบัดนี้ กลนมันเดือนมกรากุมภาพันธ์พี่น้อง แล้วกลนมันแล้วเราก็ลงนาต่อ หมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมานี่แหละจ้า ปีหน้าแห่งว่าสิเฮ็ดหลายกว่าเก่าอีกมันนะ แต่สิเฮ็ดนาหน่อย เฮ็ดนาแล้วบ่คุ้มพี่น้องเอ้ย เมื่อย ปลูกมันขายดีกว่าพี่น้อง พอปีศาจก็บวชแค่ 7 มื้อ สึกออกมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า บรรยากาศอยู่ห้วย บรรยากาศดีดีพี่น้อง มาหาเห็ดบ่อนเห็ดจูใส่อยู่ใส่กินพี่น้องเอ้ย มีหยังหาก็หาเบิดเอาสุอย่างสุแนวหั่นแหละพี่น้อง ชีวิตคนบ้านนอกชนบทนะจ้า พี่น้องจ๋า น้ำมันก็สิไหลล่อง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  โอ้ย แยงขาด นี่บ่เป็นหยังดอก นิดเดียว มื้ออื่นเช้าก็สิมายามเบิ่ง ก็มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หยังไปกินแน่ สิได้ปูได้ปลาบ่
บ่ได้ติ
เฮ้ย
บ่ได้ปลาสิได้หยังซะ
ได้กุ้ง หำ
บ่ บ่ได้ปลาสิได้หยัง
โอ้ย
ล้มเด้อลูก
ย่างย่างมาล้มแล้วกระโดดใส่ไม้ แล้วกระโดดมา
กำลังสิไปใส่บ่อนที่สอง น้ำมักแต้หลายๆ เด้อลูก
เออ เหยียบเอาซะเด้อ
เฮานี่เหยียบเอาไว้เจ็บหลังนี่เลย
เออ บ่ได้เจ็บ
เออ เออ เจ็บเลย กูบ่ กูเหยียบบ่เจ็บ ขวบอันหัวแดงนะ เหยียบไปยังว่าไปทันที แม่น้ำตาเป็นบ้า แกให้ปอกให้น้อยมาให้เฮา ทางนี้มันมีน้ำ ฮะ ทางนี้มีน้ำ บ่แม่นทางนี้ บ่แม่นนะวะ อุ้ย รอด ทางนี้
บรรยากาศมาเฮ็ดต้อนจ้ะพี่น้อง มากับลูกๆ สำหรับปีซ่าก็ไปใส่เบ็ดป่า น้ำใสดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลาแล่นแซวๆ อยู่พี่น้อง เป็นตาจะได้ปลาอยู่เด้อบ่อนนี้เด้อ มันเป็นวังปลา ปลาซิวแล่นแซวๆ อยู่ หายหินเข้าตีนมันก่อนพี่น้อง ปัดอันแรกบ่ได้หาย พากันเบิ่ง <laughs> พากันสิมาสังเกตว่าหายหินเข้า หายหินเข้าแล้วก็วางลงโลดนะพี่น้อง น้ำมันไหลขี้คอยหั้นนะ แต่ฮอดยามปลามันลง มันก็ลงได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งพี่น้องเอ้ย หินเต็งขอบ
นี่
นี่ละยางมึงนะ
เสร็จแล้วพี่น้อง ซอยกันเฮ็ดเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง น้ำใสแฮง
อีแม่ อีแม่ซอย
น้ำห้วย
ต้มลุมใส่น้ำ ต้ม เอามันอาบดิ มันอาบแล้วมันก็แล่นเสือ
บ่
ลอยลอย
มาลุ้นนำกันมื้ออื่น
แม่เฮามานำเด้อแม่
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
แม่เฮามานำเด้อมื้ออื่นน่ะ
อย่าเฮ็ดกว่าใบไม้มันมาลงนี่
แม่เฮามานำเด้อมื้ออื่นนะถามนะ
ปะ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  ขึ้นเมือบัดนี้
แม่ถามเฮานำเด้อมื้ออื่น
ย่างไปเบิ่งเห็ดก่อเนาะ จะว่ามีบ่จัก
ไปนะ ไปเห็ดก่อนะ
สิย่างไปเบิ่งเห็ดก่อกับพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเห็ดก่อ
เอามือไปจกหูเด้อ
พ้อเห็ดเผิ้งนี่จ้า โอ้ย นี่เห็ดนี่แม่ ถ้าไปเห็นหลายๆ ได้ไหม
เออ มันคือออกหน่อยใช่ไหม
มันออกแถวนี้ว่ะ โอ้ย สีใบไม้กว่าสีเห็ดพี่น้องเอ้ย น้องพากันมาย่างเลาะเบิ่งเห็ดอยู่แคมบ่อนเฮาไปเฮ็ดต้อนนี่แหละ พ้อเห็ดเผิ้ง โอ้ย อีนุ้ย หัก เพิ่นก็พ้อเพิ่น เห็ดซื่อๆ ก็สิหัก เก็บเอาลูก งามๆ พี่น้อง เห็ดเผิ้ง
มัน
มันกี้ดำ โอ้ย ดอกบักงามๆ มาดู
แม่
อีหยัง
แม่สิถือ
งามพี่น้อง พากันมาหาเลาะเบิ่งเห็ด เอาเลาะ
ว้าย นุ้ยเอ้ย นี่ก็เนี่ย เสียมไป
พี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งเห็ดก็สิได้เมือแหละ เห็ดก็บ่มีพี่น้อง ได้อยู่ห้าหกดอกจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดห้าหกดอก มีแต่เห็ดเฒ่า ปะปะ เมือลูก เมือ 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 สองพี่น้องกัน ไป
มะกอกเหลืองว่าเสือกูนะ
ยืดไปละเสือใส่มะกอกเหลือง ปะปะไป เมือ เมือ สวัสดีจ้าพี่น้อง ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามให้เด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ไปซ้อม
ฮะ
หน้าปากเขา
บ่